อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
เรียบร้อย
มาใกล้ นี่คือบอนยักษ์ อันนี้คือเพาะมัน อยู่บ้านเขาหัดเล่นแล้วก็ปล่อยเข้ามา นี่บอนยักษ์ ปีกว่าละ ไซส์นี้นะดูนู่น ปีกว่าแล้ว มัน เราตัดหนึ่งต้นเราได้เพิ่มอีก ประมาณยี่สิบกว่าต้น จะให้ดูว่าเราตัดยังไง มันจะมีระยะเวลาการตัดแล้วมีอายุการ ว่าตอนนี้อายุประมาณเท่าไหร่ต้องตัดมันจะมีอายุ อยากจะตัดก็ตัดไม่ได้ตาย จะทำไว้ก่อน ไปไกล นี่คือ เราตัด เมื่อกี้นี้เอง ขยายพันธุ์ตัดหนึ่งต้น จะทำไว้ก่อน พอเราตัดไปหนึ่งต้นดูเราที่จะสิ่งที่เราได้มา หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ด นี่ ไม่ต้องนับแล้วเยอะ เกือบสี่สิบกว่าต้น มามีวิธีการตัดแล้ววิธีการชำ อยากให้พี่ๆทุกคนเอาไปใช้ แต่มันไม่มีหรอก มีที่นี่ที่เดียว มันเป็นบอนยักษ์ มาจากนครศรีธรรมราช ในประเทศไทยมีแค่ที่เดียว อาจจะมีทั่วไปแต่ไม่เหมือนลายเขาจะไม่เหมือน นี่มาจากนครศรีธรรมราชนะจ๊ะ ใครที่อยากได้พันธุ์อยากจะเอาไปปลูกคอนโดหรือว่าที่บ้าน คาราบาวหนึ่งขวด หนึ่งต้นมาแลกได้ไม่ขาย โอเคนะ พอละ หวง